ในน้ำมีปลาในนามีข้าวครับ นะครับ แต่คนเฮานี่มีข้าวกินนี่ ชีวิตนี่รอดแน่นอนนะครับ อาหารกุ้งหอยปูปลาบ่อึดครับ บาดจะมีบ่อน้ำมีนาข้าวจบครับ ชีวิตนี้ไม่ต้องทำอะไรก็อยู่ได้นะครับ ไม่ว่าจะเกิดสภาวะโรคระบาดอะไรต่างๆนะครับ เศรษฐกิจพอเพียงการพึ่งพาตนเองนั้นตอบโจทย์ได้แน่นอนครับ ตั้งแต่เกิดมานี่พี่น้องฮู้บ่ว่าเดือนหนึ่งนี่กินข้าววันละกี่กิโลนะ เคยคำนวณบ่ครับ แล้วปีหนึ่งนี่กินข้าววันละกี่กิโล กี่กระสอบนะครับ ต่อครัวเรือนครับ พี่น้องเคยสำรวจบ่ แล้ววันหนึ่งนี่เรากินข้าวกี่ครั้งนะครับ กินข้าวนี่น้อยกว่าหลายกินแนวอื่นนะครับผม นะครับ ส่ำสิปลูกอยู่ปลูกกินนี่บ่อึดครับพี่น้อง ถ้ารู้จักจดบัญชีรายรับรายจ่ายนี่ รู้ว่าเดือนหนึ่งนี่เรากินข้าวนี่หมดไปกี่กิโลต่อครัวเรือน